อ่ะเดี๋ยววัดเลยนะหนึ่ง สองสาม ดึกให้หูผมบอกแล้วอยู่ใกล้ๆเลยตัวนี้ โอ้โหได้ปลาหลายตัวแล้วนะดูเบ็ด ยังสวยเหมือนเดิมนะครับนะนี่ โอ้โหเบ็ดกาดใต้น้ำอีกแล้วครับนะ กัดเบ็ดกาด ใต้น้ำนะครับนี่ เบอร์ L นะครับนี่ไซส์นี้ครับสวัสดีครับนะนะนักตกปลาทุกท่านพบกับผมอีกแล้วครับน้าบอมเขียดซิ่งวันนี้ก็นี่ครับ ว่างจากทำกระดีนะครับตอนบ่ายๆนะครับวันนี้ผมก็นี่ขับรถมา ลองเบ็ดกาดใต้น้ำตัวใหม่ดูนะครับนะนี่เดี๋ยวเอาให้ดูนี่ วันนี้จะมา test ให้ดูนะครับนี่ตัวใหม่ พันอะไรเนี่ย นี่ครับนะนะนี่ นี่ผมบอกเลย คมแข็งกว่าเดิมแน่นอนครับนะนะนี่ เป็นเบ็ดกาดใต้น้ำตัวใหม่นะครับวันนี้ผมจะมาลองนะครับกับหมายนี่ครับ เป็นหมายแถวหน้าวัดตะเคียนนะครับจังหวัดลพบุรีนะนี่เดี๋ยวมาดูกัน หมายนี้ผมบอกเลยว่าโดนเยอะมากครับกระดี่ไม่กัดแล้วนะวันนี้ผมก็เลยจะลองนี่เอาเบ็ดกาดใต้น้ำนะครับตัวใหม่มา test กันให้ดูเลยกับหมายปลาเขี้ยวๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับหมายปลาเขี้ยวๆแบบนี้จะได้ตัว มากน้อยขนาดไหนนะครับนะนะติดตามชมกันได้เลยนะครับมา มาครับนะมารับชมกันนี่มีตัวขึ้นอยู่นะครับนะนะนี่ แล้วก็มีชะโดขึ้นปนอยู่นะครับผมดูยืนดูอยู่ มีตัวขึ้นครับมีตัวขึ้นแต่ไม่รู้จะกัดหรือเปล่านะครับมาก่อนอื่นมาดูนี่กันก่อนเลยครับนะนะนี่เบ็ดกาดตัวใหม่นะครับ ทรงใหม่นะครับแล้วก็ตัวใหม่นี่แล้วก็วิธีการทำเปลี่ยนใหม่หมดนะครับนะนะจากที่เคยใช้ท่อหดนะครับแล้วก็ รัดติดกับสลิงนะครับนี่แล้วมันก็หลุดง่ายครับและอีกอย่างหนึ่งคนก๊อปไป ก๊อปไปทำขายกันเยอะมากนี่ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับนะนะ นี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับใช้เป็นการพันติดกับตัวเบ็ดไปเลยนะ แล้วมันก็มีข้อดีนะครับคือเราไม่ต้องมัดทับ ท่อหดอีกแล้วนะครับท่อกาดนะครับเราไม่ต้องมัดทับแล้วนะเราก็ใส่ห่วงแล้วเราก็มัดได้เลยนะครับนะนะแล้วทรงก็สวยก็ขึ้นกว่าเดิมด้วยนะดู นี่แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะใช้งานได้ ดีขนาดไหนนะครับนะนะไปรับชมกันครับ
เดิมครับเราก็ตีลงไปแล้วก็ปล่อยตก
ลากมาช้าๆนะครับอันนี้จะเป็น ข้างล่างจะเป็นนี่ครับนี่ถ้ายังไม่ได้ลอกจะเป็นแบบนี้นะครับนะนี่แล้วข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีเศษ รากผักบุ้งเฮ้ยกัดแล้วครับนะกัดแล้วนะ กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว มันก็จะมีเศษรากผักปอดรากอะไรอย่างเงี้ยครับนะเยอะมากเดี๋ยวมาดูนะครับ โอ้ น่าจะไซส์ไม่ใหญ่นะนะ โอ้ล้า ล้าครับนะ มันระแวงจัดเลยครับ อืม ระแวงจัดเลยครับนะ ถ้าไม่ใส่นะครับ ลากผักปอดติดเต็มแน่นอนครับนะ เพราะตอนยังไม่ลอกนะครับ มีผักปอดแน่นเลย ตัวนี้กัดสวยๆเลยครับ ผิวน้ำตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นไซส์ L นะครับ ไซส์ใหญ่ นี่ครับ อื้อหือ อื้อหือ วิ่งยาว หยุดแล้วครับ เดี๋ยวเรากอสายตึงแล้วเดี๋ยววัดเลยนะครับ โอ้โห เข้าริมครับ หนึ่ง สอง ตึ๊กเข้าให้ โอ้โห อยู่ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห ดูเม็ด เม็ดเดือด เม็ดเดือด อื้อหือ โอ้ย อื้อหือ ใส่สวยๆแล้วครับนะ ใส่สวยๆแล้วนะ อืม ครับ เบ็ดกาด ใต้น้ำนะครับนี่ เบอร์ L นะครับนี่ ไซส์นี้ครับ อืม ไม่พลาดแน่นอนครับ ล็อกปากบนเลยนะ แข็งๆอ่ะมาครับนะ ชมต่อนะ นี่ครับ ได้ปลาหลายตัวแล้วนะ ดูเบ็ด ยังสวยเหมือนเดิมนะครับนะนี่ ไซส์ L นะครับตัวนี้ไปชมมันต่อครับ ปลาไซส์ครึ่งโลบวกนะครับ ต้องใช้ไซส์ L นะครับนะ กัดอีกแล้วครับนะตัวนี้ กัดระแวงด้วยครับ กัดตึ้ง แล้วก็ ละหรือเปล่าเนี่ย กัดระแวงมากครับนะ กัดแบบตึ้ง โอ้ยไม่ละครับ ไม่ละครับนะ วิ่งสวนครับ ไม่ละครับ วิ่งตามเข้ามานะ เดี๋ยวสายตึงแล้วเราวัดเลยนะ หนึ่ง สอง อึกเข้าให้ อื้อหือ อึกย้ำ อื้อหือ อุ้ย ติดข่ายหรือติดอะไรอ่ะ อื้อหือ มุดข่ายหรือมุดอะไรไม่รู้แต่ปลายังอยู่ครับ อ้าว ออกครับ ออกครับ ตัวไม่ใหญ่นะ อุ้ย หรือใหญ่ครับ โอ้ย ไซส์สวย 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 กัดนิดนึงครับ กัดเบามาก โอ้โห เบ็ดกัดใต้น้ำอีกแล้วครับนะ กัดเบามากครับตัวนี้ ไซส์สวยครับลงคอไปแล้ว กัดแนบๆเบาๆนะครับตัวนี้ โอ้ยไซส์ กัดเบาเลยครับตัวใหญ่ปลาบ่อนี้ระแวงจัดเลยครับ กัดเบามากครับไซส์สวยเลยนะ โอ้โห สุดซอยครับนะ หายเข้าไปเลยนะ โอ้ยมิดครับ ปลดก่อนนะ มิดเลย ตัวนี้ กัดเบามากครับนะ กัดตอดเหมือนตัวเล็กเลยนะ จะหลุดด้วยดิ โอ้โห อือหืออือ อือโอ้โหโอ้โหดูไซส์ครับนะ เบ็ดกัดใต้น้ำนะครับไซส์ L โอ้ยกัดเหมือนตัวเล็กครับนะโอ้โหเข้าก่อนเข้าก่อน กัดตัวเล็กเลย โอ้โห กัดเบามากครับแต่ดูไซส์ดิ นี่โอ้ยหายไปเลยครับนะดู ไม่ระแวงเลยนะครับขนาดโดนมาเยอะนะนี่ เป็ดกัดใต้น้ำครับ กัดแล้วนะครับนะตัวนี้ ไม่รู้จะล้าหรือเปล่านะโอ้ ไม่ออกนะครับกัดแล้วไม่วิ่งนะครับนะนอนนิ่งเลยตัวนี้ เดี๋ยวลองสับดูเลยนะครับนะกัดแล้วนิ่งเลยอ่ะ ออกหน่อยจะได้รู้จังหวะวัดนะอันนี้ไม่ออกเลยนะ เสี่ยงวัดเลยนะครับนะฮะลองดูกัน เบ็ดกาดใต้น้ำตัวใหม่นะครับไซส์ L ดึกให้โอ้โหหลุด หูดูดูดู ดู โอ้ว่าแล้วมันไม่วิ่งครับนะ อืม คาบแต่ขา ดูนักตกปลาครับ นี่ครับฝั่งนี้สาม ฝั่งนี้หนึ่งนะโอ้ย เยอะมากครับนะหมายนี้บอกเลยเชี่ยวจริงครับนี่มาทดสอบเบ็ดต้องทดสอบหมายแบบนี้นะครับนะ ดูดิ โคตรเขี้ยวกระดี่โดนแทบทุกอย่างนะครับเขียดนี่โดนทุกวันเลยมาดูครับ หมายเขี้ยวๆแบบนี้นี่นี่บอกแอบบอกไว้ก่อนเลย เป็นถุงแล้วนะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าได้กี่แต้มนะครับรอสรุปตอนเย็นเลยนะมาครับมาชมต่อโอ้โห กัดยากกัด ละกัดหลุดโอ้โห ต้องตื้อเท่านั้นครับนะ นี่กัด มานี้กัดเลยครับนะ ดูดูดู เม็ดขึ้น กัดเลยนะไม้นี้ ละอีกไหมเนี่ย ขย้อนขย้อนเหมือนปลาเล็กเลยหนึ่ง สอง ตึกให้โอ้โห โดด กัด อืม มิดคอเลยนะ สงสัยตัวนี้เพิ่งออกมาจากป่า มิด มิดหายเลยนะครับตัวนี้ สงสัยเพิ่งออกมานะครับกัด ตุ๊บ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 แต่ก็ยังกัดเบาอยู่นะครับนะไม่ได้กัดแรงนะ ตัวนี้ถ่าย ตอนกินไม่ทันครับนะตัวนี้ ตัวนี้กินแล้วลาก ต้องวัดไว้ก่อนนะมันวิ่งเลย ไอโดปะเนี่ย
เทียบเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่
แต่คางขาวๆเนาะ
คางขาวๆอ่ะ เพราะมันวิ่งเลยอ่ะช่อน กัดแล้ววิ่งเลยวัด ต้องรีบวัดเลยโอ้ยไซส์สวยครับนะ อื้อหือ นี่ครับเบ็ดกาดใต้น้ำนะครับโดนเลย มาครับ
ไม่ได้ลงเลย
นะครับ
ส่งไหมล่ะ
ไม่ได้ส่งครับเมื่อกี้
ส่งแล้วมันละไหม
ครับ ตัวเมื่อถ้าส่งละตลอดเลยครับ หลายตัวแล้วมันกัดแล้วผมส่งมันก็ละ ไซส์สวยจัง ชมต่อแล้วนะ
ใส่กาดด้วยเหรอ
ใส่ครับมันเป็นรากผักปอดเยอะ
อ๋อ
ไปครับนะกลับดีกว่า
ฮะ
กลับดีกว่า <laughs> เงียบนานจัดเลยอ่ะ
อ๋อ
อีกสามไม้ไม่กินกลับแล้วนะ ไม่มีเขียดกินแล้วนะ
กาด
ไม่ได้มองเลยใกล้ๆเลย อ้าวกัดเฉยเลย กลัวกลับมั้ง มันกลัวผมกลับพี่กัดเลย
นี่มันก็ละ
ต้องรีบวัดก่อน อุ้ยอุ้ยโดดโอ้หลุดไอเวนเอ้ย
บอกแล้ว
อืม นี่ครับ ระแวงจัดเลยอ่ะ กำลังจะสวนเลยแม่งกระโดดก่อนเลย มาเดี๋ยวอีกเขียดอีกตัวหนึ่งกลับแล้วครับ มาครับนะมาดูอันนี้ เขียดตัวสุดท้ายจะได้ปลาหรือจะกลับบ้าน ไปแล้วเขียดตัวสุดท้ายหลุดไปแล้วครับ กลับแล้วพี่ มันกินยากจังเลย
ไม่เอาเลยอ่ะ
เย็นมาไม่เอาเลยอ่ะ กัดยากจริงๆอ๋อ ลากลับอ่ะ
บ้า บ้าจะบ้า
<laughs> กัดยาก นี่ครับ กัดยากๆ เคี้ยวๆแบบนี้ เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะครับ ได้กี่ตัว <laughs> กัดยากคือป่า มาครับนะมาดูนี่ผลงานวันนี้นะครับ นี่ นี่เบ็ดกาดใต้น้ำครับเดี๋ยวมาเทดู ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ แต่ไซส์สวยๆนะครับเนี่ย ประมาณ เกือบเกือบสิบตัวได้นะครับ มาดูนะครับนี่ปลาทั้งหมดนี้นะครับนี่ใช้เบ็ดเพียงแค่ตัวเดียวนะครับนะนี่ นี่ดู ใช้เบ็ดตัวเดียวนะครับนี่ ปลาทั้งหมดนี่นะครับเบ็ดกาดใต้น้ำไซส์ L นะครับนะนี่ดู เบ็ดตัวเดียวนะครับ อ่า สนใจนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วไป กด เพจสั่งซื้อกันได้นะครับนะนะ